สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับคลิปนี้เป็นคลิปนะครับดูดวงชะตารายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวหาความจริงนะครับ จากเรื่องราวซึ่ง นะมาหลายวันแล้วนะครับก็ดังในโซเชียล นะว่ามี เด็กคนหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นเด็กหายนะชื่อเด็กชายต่อศักดิ์นะชื่อเล่นก็ชื่อน้องต่ออายุประมาณ8 เดือนนะครับหายจากหมู่บ้าน หมู่ที่6นะครับ ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม นะในวันที่5 กุมภาพันธ์นะครับ66 ปีนี้นะช่วงเวลาประมาณ 7:30 น.นะครับแต่ในดวงชะตาเนี่ยแต่ว่า คือในช่วงระยะเวลายามนี้เนี่ยนะอาจารย์ก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะ มันอาจจะมีเรื่องอะไรซึ่งลึกลับปิดบังซ่อนเร้นนะครับแต่ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันนะในเรื่องของคำพยากรณ์จากอิทธิพลของดวงดาวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนอื่นเลยนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะ เป็นสำคัญนะครับของอาจารย์ก็ส่วนหนึ่งนะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับในดวงชะตาอันนี้ก็ต้อง ขอให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องต่อศักดิ์ นะครับในดวงชะตาเนี่ยนี่คือไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วง นะเพราะว่าอาจารย์ได้คำนวณพยากรณ์ดูมาให้แล้ว นะครับว่าน้องต่อศักดิ์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ นะ ก็ขอให้ได้พบโดยเร็ววันนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของคำพยากรณ์กันก่อนที่อาจารย์ได้ คำนวณนะครับแล้วก็จะพยากรณ์ในวันที่น้องหายด้วย นะครับว่าจะเป็นอย่างไรก็อาจจะมาเปรียบเทียบนะครับแล้วก็จะมาสรุปว่าเอ๊ะ มันหายเพราะสาเหตุอะไรกันแน่ นะครับและน้องต่อศักดิ์จะได้กลับคืนมาไหมนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มีคำตอบให้กับคุณในคลิปนี้นะอันนี้นะครับจากที่อาจารย์ได้คำนวณพยากรณ์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะ คำนวณทั้ง2วันนะครับจากว่า วันนี้ที่อาจารย์ได้คำนวณนะครับแล้วก็รวมถึงวันที่น้องหาย ด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นมาฟังในเรื่องของคำพยากรณ์ที่อาจารย์ได้คำนวณของวันนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ อันเนี้ย อาจารย์จะถามว่า น้องต่อศักดิ์อยู่ที่ไหนนะ และจะกลับมาหรือไม่ นะครับนะเพราะฉะนั้นคำพยากรณ์นี้ ก็จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อาจารย์ก็ได้คำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะอันนี้ก็อย่ามาฟังกันเลยนะครับ ตามคำธรรมพยากรณ์ในช่วงเวลาที่อาจารย์ถามในช่วงเวลา บ่ายโมง 8 นาทีเนี่ย นะครับคือในดวงชะตาที่ คำนวณมานะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะ เป็นอันที่1นะครับอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็ไป ที่ภพลาภะ นะครับ ในดวงชะตาเป็นอันที่สอง นะอันที่สามไปไหนเจ้าเรือนมากระดุมพระ นะครับ และคุณจะเห็นได้ว่า นะ หนึ่งปุตตะ นะ ปุตตะเงี้ย ไปลาภะ นะลาภะแล้วมากระดุมพระ กระดุมพระ นะครับ แล้วคุณจะเห็นว่ามันสิ้นสุดอยู่ที่ไหนล่ะ นะ สิ้นสุดอยู่ที่ไหนนี่ อันนี้มานี่นะ แล้วก็มานี่ แล้วก็มานี่ แล้วก็วนกลับมาเนี่ย <laughs> เป็นเกษตรแบบสลับเรือน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องเนี้ย มันต้องมีเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทอง นะเรื่องสัญญาเรื่องอะไรผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอะนะครับแต่อาจจะเกี่ยวข้องกับแก๊งลักเด็กก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับค้ามนุษย์ก็ได้หรือแบบมีคนเขาต้องการ เด็กต้องการลูกก็ได้ นะครับก็อยู่ตรงเนี้ย ไม่ไปไหนเลยมันเกี่ยวข้องกับโชคลาภลาภะเงินเงินทองทองอยู่นี่แหละ นะครับอาจจะมีใครมาคอยดู มองก่อนหรือเปล่า นะไม่รู้ว่าพ่อแม่ของน้องไปลงในโซเชียลอะไรไหม นะแล้วมีคนมาเห็น สะดุดตาอยากได้เด็กขึ้นมาประมาณนี้ เพราะน้องต่อเนี่ยดูจากหน้าตาเนี่ยก็เป็นคนที่ก็ถือว่ามีเสน่ห์นะ คืออาจารย์ไม่ได้รู้ว่าดวงวันเดือนปีเกิดของน้องนะแต่อันนี้คือดูจากดวงดาวนะครับมหาเวทดูดาวนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาคือบอกได้เลยว่า น้องเนี่ยนะครับ ยังมีชีวิตอยู่ นะในดวงชะตา จากช่วงระยะเวลาที่อาจารย์ได้คำนวณเนี่ยนะครับมาเป็นยาม อังคาร นะในดวงชะตาก็ได้เป็นยามพิษครุฑ นะครับคือก็ให้ระวังในเรื่องของอันตรายนะครับในช่วงนี้ นิดนึงนะครับแต่ยามเนี้ยถือว่าเป็นยามดีจะมีลาภ นะครับจะมีโชคลาภ นะตามคำพยากรณ์ที่ว่า ภูมิ จุนสุภัตราวิบัติแล้วเป็นนางแก้วบุตรหม่อมจอมสนมมีสมบัติพัสถานสำราญลมนามก็ชมเชยชื่นทุกวันคืน นะครับ เด็กคนนี้ นะอาจจะมีคนต้องการก็ได้ นะครับหน้าออกจีนๆหรือเปล่านะอาจจะคนจีนอาจจะต้องการไหม นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาคำพยากรณ์เนี่ยนะครับ ก็จะบอกได้ว่าผู้หญิง นะผิวดำแดงหรือผู้ชายผิวขาวเหลือง นะครับลักเอาไปทางทิศตะวันตก นะ แต่นะครับจะได้ข่าวเนี่ยนะครับประมาณ7วันเพราะฉะนั้น ประมาณ7วันก็จะได้ข่าว นะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตั้งแต่ประมาณวันอาทิตย์ใช่ไหม อาทิตย์ที่5นะตอนนี้วันนี้วันที่8แล้ว นะครับก่อน1 2 3 4อีกไม่กี่วันก็ขอให้มีข่าวดีเข้ามาแล้วกันขอให้เจ้าที่หาพบนะครับเพราะฉะนั้นในคำพยากรณ์ในดวงชะตาเนี้ย ถามว่าน้องเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนคือตามดวงเนี่ย นะครับถ้าอยู่คือมันอยู่ <laughs> อนุเกษตรแบบสลับเรืองเนี่ย นะคือถ้าอยู่ตรงเนี้ย ราศีมีนเนี่ยนะครับหุบเขาใหญ่ใกล้ลำน้ำ ถ้าอยู่ที่ราศีเมถุนเนี่ยนะครับอยู่ป่าละเมาะอยู่ใกล้ฝั่งลำคลอง นะครับ หรือถ้าดูที่ภพมรณะ ก็อาจจะอยู่ที่ราบนะครับเต็มไปด้วยหญ้ารกก็ได้นะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเกี่ยวข้องกับ โชคลาภเงินเงินทองทองอยู่นี่แหละ นะปุตตะลาภะบุตรนำลาภมาให้อันนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ก็ขอให้พบเจอ นะครับนะ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจากคำพยากรณ์นี้น้อง ต่อศักดิ์จะกลับมาไหม อันนี้คำถามที่สำคัญ ตอบได้เลยนะครับว่ากลับมาครับ เนี่ยน้องต่อศักดิ์จะกลับมา ทาพยากรณ์ไว้เลยว่าจะกลับมานะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะ โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวมาดูคำพยากรณ์นะครับจากวันที่น้องหาย ว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ที่น้องหายเนี่ยนะในวันอาทิตย์ นะครับ ในวันอาทิตย์เนี่ยนะจะเป็นอย่างไร ช่วงเวลาในประมาณ 7:30 นนะครับ 7:30 นอาจารย์ก็ตั้งดวงคำนวณขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือในดวงมัน <laughs> ในดวงเนี่ยมันบอกได้ชัดเจนเลย นะครับ ว่า อยู่ตรงนี้ <laughs> เนี่ยอยู่เงี้ย แล้วมันเป็นภพลาภะ เอ๊ะ ลาภะด้วย นะแล้วไม่ไปไหนเลยในดวงชะตา นะครับคือในช่วงยามนี้เขาเป็นยามสุข และเป็นยามปลอดยามปลอดหมายถึงไม่มีอันตราย นะครับและยามเนี้ย นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับเป็นยามที่ให้ระวังคนมาหลอกลวงยามเนี้ย ให้ระมัดระวังคนมาหลอกลวง นะครับคือในดวงชะตาเนี่ยตามคำพยากรณ์ที่ว่า สุขละไอลิงภัยใจโกหกลวงให้นกลังใคร่เหมือนใจหวังจนปักสีมีไข่มิได้ระวังเพราะเชื่อฟังลมลิงมิกิ่งใจ อันนี้คือความหมายคือคำกรของดวงยามนะครับ นะเพราะฉะนั้นตามดวงชะตาเนี่ยบอกได้เลยว่ามีผู้ลักเอาไปทางทิศตะวันตกต่อไปอีกนานจึงจะได้ข่าวนะครับหรืออาจจะได้ข่าวอีกประมาณ9วันจากทางทิศเหนือ นะครับในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นคำพยากรณ์ที่สำคัญเลยถามว่า จากดวงยามตรงเนี้ย น้องต่อศักดิ์จะกลับมาไหม ก็บอกได้อีกว่า นี่ อยู่นี่ จะกลับมาครับ นะเพราะฉะนั้นคำพยากรณ์ทั้งคำนวณแล้วก็จากวันที่น้องหายเนี่ยบอกได้เลยว่าจะกลับมานะครับแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะขอให้ค้นหาน้องต่อศักดิ์ พบเจอโดยเร็ววัน นะครับในดวงชะตานะแต่ที่อาจารย์ได้บอกคุณเนี่ยรู้สึกมันแปลกๆนะ มันแปลกเพราะอะไรเพราะตามช่วงเวลาที่น้องหายเนี่ย นะครับมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นยามปลอดมันดีมันจะหายได้ไง เพราะฉะนั้นที่น้องหายไปเนี่ยคือน้องยังต้องอยู่แน่ นะครับและประกอบกับที่อาจารย์ได้คำนวณพยากรณ์ก่อนหน้านี้ นะครับ แล้วก็เปิดไพ่ด้วย นะเดี๋ยวจะให้ดูว่าอาจารย์ได้ไพ่อะไร นะที่อาจารย์เปิดไพ่เนี่ย วันก่อนที่อาจารย์ได้ดูนะ อันนี้ อันนี้ จำได้ นี่อันนี้ด้วย นี่ <laughs> อันนี้คือคำพยากรณ์ที่อาจารย์ได้คำนวณก่อนหน้านี้และเปิดไพ่ด้วย นะครับคุณเห็นไหม เอ๊ะ มันคือความใกล้ชิดหรือคนที่รู้จักก็ได้ นะครับเนี่ย นะความใกล้ชิดหรือคนที่รู้จักหรือมีเกณฑ์การตกลงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองด้วยไง <laughs> นะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับขอให้ค้นหาน้องต่อศักดิ์เนี่ย พบโดยเร็ววัน นะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าก็ขอให้น้องกลับมานะ ด้วยดี นะครับ ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเนี่ยเงินเนี่ยคุณจะเห็นว่าเงินเนี่ยมันมาจากทางไกลเนี่ย ก็ให้ค้นหาน้องพบเจอโดยเร็ววัน นะครับนะสาธุ นะครับก็ขอให้น้องต่อศักดิ์ กลับมาหาพ่อแม่ประสบความสำเร็จในทุกประการเทินสาธุสำเร็จกลับมานะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดย ภาพรวมนะครับก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีและมีความสุขอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ